มีอาการมา 13 ปีแล้วนะคะ สาเหตุก็เนื่องจากการผ่าตัดนะคะ คิดว่าระบบลำไส้น่าจะรวน คือมีการหยุดทานอาหารไป 2 วัน พอเราอยากจะขับถ่ายนะคะ เราก็ไปนั่งที่ห้องน้ำเรานั่งนาน แล้วเราก็เบ่งออกมา แล้วทีนี้ รู้สึกว่าปวดท้องแต่ไม่มีอะไรออกมาจากท้องเราอะค่ะ จากวันนั้น ก็มีติ่งเหมือนมีติ่งอะไรออกมา ก็เป็นระยะเวลา 13 ปีนะคะ ที่เจ้าติ่งเนี่ยอยู่กับเรามาตลอด อย่างส่วนตัวเป็นคนชอบนั่งสวดมนต์ไหว้พระ เวลานั่งมันก็จะไม่สะดวก มันรู้สึกอึดอัดเนาะ แล้วโดยเฉพาะเวลาถ้าวันไหนระบบขับถ่ายเกิน 2 ครั้ง หรือว่าวันไหนท้องเสียนะคะ วันนั้น จะมีการอักเสบเกิดขึ้น ก็คือจะบวมหนักกว่าเดิม บางทีก็มีเลือดออกมา การรักษาก็ได้มีการใช้ทั้งยาแผนปัจจุบัน ยาแผนโบราณ ยาสมุนไพร ทั้งทานแล้วก็ทา ก็ไม่ได้ผลอะไรค่ะ ท้องเสียอีก แล้วมันอักเสบหนักมาก ทีนี้มีไข้ จนวันหนึ่งท่านด็อกเตอร์ก็ให้ผลิตภัณฑ์Ridjiมาลอง ก็เริ่มทานมื้อแรกก็คือหลังอาหารเช้านะคะ เช้ากลางวันเย็นครบ 3 มื้อ ท่านด็อกเตอร์ก็แนะนำ อีกวิธีหนึ่งก็คือว่าในช่วงเย็นให้ลองเอานิ้วดันเจ้าติ่งเนี่ยเข้าไปข้างในดูนะ พอตอนเย็นตอนอาบน้ำเราก็ลองทำดูค่ะ มันก็เข้าไปนะคะ เราก็นอนตื่นเช้ามา ก็เจ้าติ่งนี้ก็ไม่ออกมาอีกเลยค่ะ ตอนนี้ก็รวมเวลาจะ 3 เดือนแล้ว ไม่มีกลับมาอีกเลยค่ะ ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตปกติดีสบาย จะเดินจะนั่งหรือเวลาท้องเสียเข้าห้องน้ำบ่อย ตอนนี้ก็ไม่เกิดอาการที่แบบกังวลเกี่ยวกับเจ้าติ่งนี้อีกแล้วค่ะ